A A เอ้ย part ที่แล้วมันเป็น B บวกใช่ปะ part นี้เป็น A ลบโอ้ย part หน้าต้องเป็น A แน่ๆเลย แล้วก็ part ต่อไปต้องเป็น A บวกแน่ๆเลย หยุดมโนเนาะไออัน เออหยุดมโนก่อน โอเค ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่อันอีนะจ๊ะ ท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush เหมือนเดิมท่านผู้ชม คืออาจจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงอีเวนต์เนื่องจากมันเพิ่งอัปเดตมาไม่กี่วันนี้นะจ๊ะ อ่า นี่คือสิ่งที่อัปเดตแล้วอันอัพแป๊บนึงนะ ไหนวะ เออ นี่ท่านผู้ชม มันจะมีการแจกหินชิ้นส่วนสี่ดาวนะจ๊ะท่านผู้ชมนะจ๊ะใช้คำว่านะจ๊ะเนี่ยท่านผู้ชมมันจะมีเออเนี่ยมันจะแจก แปด วันท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ท่านผู้ชมมีอีเวนต์ใหม่ก็คืออีเวนต์นี้นั่นเองท่านผู้ชมอีเวนต์อะไรสักอย่างนี่แหละอะไร Character Challenge นี่แหละท่านผู้ชม Legendary Character Challenge ใช่ไหมวะ ถ้าผิดกูจะเซ็นเซอร์ยาวๆแบบตืดโอเคท่านผู้ชมก็คืออีเวนต์นี้ก็จะเป็นประมาณว่าแบบเนี่ยมันจะให้แบบนี่คือ character ทั้งหมดที่เราอาจจะสุ่มได้แล้วก็มาเล่นแล้วก็มาสู้กันท่านผู้ชม ส่วนมากอาจจะเล่นแต่สาย runner ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแต่คือเราไม่สามารถเลือกได้นะท่านผู้ชม เออ ก็นั่นแหละตามบุญตามกรรมตามยถากรรมที่มึงมีมา โอเคท่านผู้ชมก็คือพอเราเล่นใช่ไหมเราก็จะได้คะแนนตรงนี้ท่านผู้ชมเรานี่นี่คือเราสามารถเล่นแล้วแบบอัพคะแนนตอนนี้มีอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คะแนนใช่ปะเนี่ยอันก็สามารถอัพไปเรื่อยๆได้เนี่ยห้าหมื่น หกหมื่นคะแนนอะไรอย่างเงี้ยมากสุดอยู่ที่ แปดหมื่น คะแนนท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะมาเล่น Challenge Legendary Character Challenge ถ้ากูอ่านผิดอย่าลืมอันจะใส่เซ็นเซอร์เสียงไว้ โอเคท่านผู้ชม Battle Start ตื่นเต้นจังเลยท่านผู้ชมว่าแบบเออตัวแรกเราจะได้อะไรวะอะไรเงี้ยนี่ถ้าสมมติเปิดคลิปแล้วอันแพ้นี่ ชิบหายสิ ไม่ได้ไม่ได้ต้องไม่แพ้ท่านผู้ชม เราจะไม่ใช้คำว่าชิบหาย ชิบหายเป็นคำที่ไม่ค่อยมงคลสักเท่าไหร่ท่านผู้ชมเราอยู่กันที่อาราบาตาสเตทนั่นเองท่านผู้ชมได้ X Drake ดูดีอยู่แต่สาย Attack อะ อันไม่เคยเล่น X Drake ด้วยท่านผู้ชมโอเคเราจะผ่านไปด้วยกันใช่ไหมท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าทุกตัวในที่การลงเขาเรียกว่าอะไรทุกตัวในการเล่นครั้งเนี้ยเลเวลจะแปดสิบหมดเลยเว้ยท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าถ้าสมมติมีเสียงแบบก่อทรงก่อสร้างก็จงรู้ไว้ว่าข้างหออันมันมีการก่อสร้างอยู่นั่นเองอุ้ยได้ป่ะ มันเล่นยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้ฉันซัดซาโบซะแบบล้มเลยท่านผู้ชม อ๋อก็โอเคอยู่เปล่าวะ ฆ่าได้ฉันฆ่าได้โอ้ยอันฆ่าซาโบได้ท่านผู้ชมเฮ้ยเอ็กเดรก็เก่งอยู่นะเว้ยนี่เฮ้ยฉันเป็นสาย attack ที่ดี แป๊บนึงนะ อืมอืม จินเบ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  ฮัลโหล เพื่อนๆไปยึดป้อมไป เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยฉันจัดการเองเพราะฉันเป็นสาย attack หรือเปล่าวะใช่สิเออมันหรือเปล่าทำไมวะเนี่ยแป๊บนึงนะจินเบโอ้โห อันกับแฮนค็อกตายพร้อมกันเลยอะบุพเพสันนิวาสปะโอ้โหแล้วฝั่งอันธงเหลือเท่ากระติ๊ดเดียวโอ้แต่เอ็กเดรกดึงนี่คือช้ามากสาย attack มาดึงอืมนี่นี่นี่อือโหชอบมากเฮ้ยทำไมชอบ skill หนึ่งจังเลยท่านผู้ชมเออรู้สึกรู้สึกชอบเรียบร้อยไปอืมให้เอาแฮนค็อกทำไมมึงไม่ดึงธงวะแล้วให้อันดึงไม่มีทางเสร็จแน่นอนให้คนอื่นดึงดีกว่านี่แน่นี่แน่โอ้ยทำไมต้องล้มหน่อยแน่อืมอืมเออเรียบร้อยโอ้ยท่านผู้ชมเอ็กเดเก่งเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยอ๋อแป๊บหนึ่งนะจ๊ะอืมเรียบร้อยมานี่มานี่มานี่หน่อยแน่แป๊บหนึ่งมันชื่อว่าอะไรนะซาโบซาโบไม่ไม่ใช่ใช่ไหมเออใช่โอ้ยจินเบะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเรียบร้อยมาจินเบมาฝ่าย attack กับ attack แล้วคืออันเป็นสีสีแดงแพ้สีฟ้าด้วยไอ้บ้าเอ้ยได้แหละต้องได้ต้องได้ต้องได้อืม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 โอ้โหจินเบคือเก่งมากท่านผู้ชมนี่แน่เออตายไหมอือหือแป๊บนึงนะนี่แน่ลูวี่โหตานี้ถ้าอ่านไม่ได้ เอ็ม วี พี นี่คือกูจะเลิกแคสเกมไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีตังค์ท่านผู้ชมได้ไหมเนี่ย <gasps> เห็นไหมฉันได้ฉันได้ เอ็ม วี พี ท่านผู้ชมอันได้ เอ็ม วี พี เห็นไหมโอ้โหคนเราทั้งหน้าตาดีแล้วก็เก่งด้วยเนาะโอ้โหนี่อ่านค่าเป็นเจ็ดเลยเหรอวะ <laughs> ไม่แบ่งคนอื่นเลยโอเคเออก็ดีก็ดีเนี่ยท่านผู้ชมถ้าสมมติเราสุ่มได้ตัวดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่เห็นอ่านพูดมากตอนนี้นี่ไม่ใช่อะไรนะท่านผู้ชมมันสอบเสร็จแล้วท่านผู้ชมของมหาลัยอันนะนี่นะเนี่ยท่านผู้ชมถ้าสมมติอ่านเป็นเนี่ยเป็นลูฟี่แล้วแบบเป็นคริสตัลสีเขียวใช่ไหมแล้วฝั่งศัตรูอ่ะมีแต่สีฟ้าอย่างเงี้ยเห็นไหมมันคือดวงท่านผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นนั่นแหละดวงดีก็ชนะเป็นเกียร์สี่ใช่ปะเออตอนนี้อ่านเริ่มสับสนพวกอะไรเกียร์สี่กับร่างสเน็กเมนของ <laughs> ลูฟี่มากๆเลยท่านผู้ชมเราเป็นเกียร์สี่ไปโอ้โหแบบดองแดงดองแดงดองแดงอะไรโอ้วิชามากลูฟี่เกียร์สี่ไม่ช้าขนาดนี้ไม่ใช่เหรอวะเราต้องระวังจินเบท่านผู้ชมเพราะจินเบอะนางเป็นสายเขาเรียกว่าสายปราบปรามพวกพลังพี่พลังวิเศษอะพวกผู้คนผู้ที่มีพลังผลวิเศษท่านผู้ชมแป๊บนึงใจเย็นๆฟูจิโทระมันก็มาทำไมตรงนี้แป๊บนึงนะโอ้ยอยากไปทำอะไรแฮนค็อกสิจินเบอะเดินไม่ได้อืมปึ้งเรียบร้อยไปลุยจะอุ๊ยฮัลโหลเกิดอะไรขึ้นฟูจิโทระฟูจิโทระไอพลเรือเอกคนนี้โอ้โหท่านผู้ชมชิบหายแล้วอืมฟูจิโทระโดนไปอืมเรียบร้อย เมื่อกี้ เค โอ ใครตายจ้ะ เอากูตายเองเหรอ โอ้ยท่านผู้ชมชิบหายแล้ว บ้าบอคอหอยพอกไม่ได้ เราเราเล็งตัวนี้แล้วกันมา อืม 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 แล้วก็แบบวิ่งมาตรงกลางท่านผู้ชม ให้พวกมันแบบ ถอยทับ เออ โอ้ยอีกหนึ่งนาที ใครก็ได้ ไป นามิอย่ามายุ่ง ดึงไป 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรือเปล่าวะ โอ้ย อกอีแป้นเล่นลงตึกเค้ก อืม เรียบร้อยท่านผู้ชมฆ่าใครได้บ้าง นี่แน่ ฟูจิโทระ ใครใครใครก็ได้รีบมาดึงธงเร็วๆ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 ฉันไม่สามารถดึงธงได้ เพราะว่าฉันดึงช้ามากๆเลย อืม โอเค เรียบร้อยท่านผู้ชม มาตรงนี้จินเบสจินเบสมาตรงนี้อย่าไปยุ่ง อื้อหือพลเรือเอกเขามาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรง ธงนำแล้วท่านผู้ชมอีกสิบห้าวิต้องจะป้องกันทันไหมวะ โอ้ยท่านผู้ชมป้อมตรงกลางอ่ะ เพื่อนเพื่อนรีบวิ่ง อืม โอ้ยท่านผู้ชม ทำไมชนะอย่างหงส์แพ้อย่างสุนัขอีกสักรอบไหมท่านผู้ชม เพื่อเป็นการขัดเกลาฝีมือหรือเปล่าวะ มาแล้วจ้า มามามาได้คูสัน อุ้ยแต่ ท่านผู้ชมฝั่งเรามีสามพลเรือเอกเลยนะเว้ย เออ แล้วก็มีนามิ มาจากไหนวะเนี่ย เนี่ยโอ้โหสามพลเรือเอกท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูหลังของสามพลเรือเอก โอ้โห คือถ้าแพ้นี่คือ ถ้าแพ้ก็แพ้แหละ โอเค ไป มา อันยังไม่เคยเล่นคูซันเลยท่านผู้ชม ดึงธงหน่อยไหม เออ มันเล่นยังไงอันก็ไม่แน่ใจนะเนี่ย แต่ที่แน่ๆก็คือต้อง แช่แข็งมัน อืม โดนไหม สักตัว สักตัวสองตัว อุ๊ย ใครฟาดฉันมา ฮะ นี่เน่ นี่เน่ โอ้ย ใครยิงอะไรมา ฮัลโหล นี่คือสายแทงจริงปะเนี่ย จริงแหละท่านผู้ชม เฮ้ย แต่ฝั่งเราตายไปเยอะแล้วเนี่ย ดูเลือดของแต่ละคนซะก่อน แหม อุ้ย รอวิ่งมาท่านผู้ชม นี่แน่ แข็งไป โอ้ย แป๊บนึง แป๊บนึง ถีบมัน ถีบมัน โอ้โห เออ ก็ว่าเมื่อกี้ระเบิดมาจากตรงไหน อีตัวนี้นี่เอง โอ้ย ตายแล้ว ท่านผู้ชม กูจะแพ้อีกไหมเนี่ย นี่แน่ เออ โอ้ย มันได้ธงพอดี ให้ ให้ ให้พลเรือเอกอีกคนหนึ่งจัดการแล้วกันเราไปเอาธงเนาะ โอเค ท่านผู้ชมมา เรามาเอาธงตรงนี้ แล้วก็จะจัดการพวกมันตรงกลาง แป๊บนึง ฮัลโหล ไอ้เหี้ย พวกมันโจมตีกันแรงมาก แป๊บนึง เออ เรียบร้อย ใครก็ได้มาดึงธงสิ อุ้ย เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ อยู่ดีก็มีเหมือนเหมือนภาพตัด ตรงนี้ ตรงนี้ เออ ท่านผู้ชม โอ้ยชนะ ชนะเพราะเพื่อนนี่แหละ ไม่ได้ชนะเพราะอันเลย อันฆ่าใครได้ก็ยังวะ ยังมะ นี่แน่ เรียบร้อย มา เออ เนาะ อย่างน้อยก็ต้องสกัดกั้นไว้อีกครึ่งนาที รู้สึกเป็นครึ่งนาทีที่ยาวนานมาก โอ้ย ตรงกลางไปแล้วอ่ะ ตรงกลางใครไปอ่ะ อืม อืม โอ้ยสิบวิท่านผู้ชม แข่งไปอ๋ออย่าไปดึงธงนะ โอ้ยชนะท่านผู้ชม หมูหมู โอ้โห ชนะเพราะเพื่อน ตาแรกนี่คือยังมีเค้าโครงของความเก่งอยู่นะ ตาที่สองนี่คือเละ ตาที่สามชนะจ้ะ แต่ชนะเพราะเพื่อน ก็อีเวนต์ อีเวนต์นี้ก็มีประมาณนี้แหละโดยคร่าวๆ ท่านผู้ชมก็ลองโหลดมาเล่น เล่นพอจบอีเวนต์แล้วก็ลบเกมทิ้ง <laughs> พูดเล่น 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 เออ นั่นแหละท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับอันด้วยนั่นเอง ท่านผู้ชมอันมีเพจแล้วมี ไอ จี ส่วนตัวด้วยสามารถไปกดติดตามได้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า